เราเปิดคลิปเลยครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณท็อป
เรามีเรื่องเล่าครับ จริงๆวันนี้เรามี guest พิเศษนะครับ มิสเตอร์ระดับประเทศนะครับ ดีกรีเวย์ใหญ่ระดับประเทศเลยครับผมเอาเหรอ
คุณต้องมองกล้องครับคุณท็อป
สายตาเหล่นิดนึง
ใช่เดี๋ยวตาเข
ตาเกเหรอ
มันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุครับ ผมก็เริ่มแบบเอ๊ะ
แฉมาเลยครับ
ฟ้าฝนมันแปลกๆนะ กูโทรไปไม่รับไม่หา เอ๊ะ และเป็นตัวตั้งตัวตีของทริปนี้นะครับ สรุปเทเฉยครับ แต่เราไม่ได้บอกว่าใครนะ อักษรย่อบอใบไม้
ใช่ครับ แล้วก็เป็น Mister World คนล่าสุดครับ แต่แต่เราอย่าไปพูดชื่อมันนะครับ
เออเราไม่พูดชื่อใช่ไหม แต่เขาแต่เขาให้โอกาสว่าเขาบอกว่าไม่แน่เขาจะอาจตามมาพรุ่งนี้ครับอาจจะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ อาจจะนะครับซึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
นี่ก็มีความเป็นไปได้คือ ศูนย์จุดศูนย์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 
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่ Ocean Marina
ยอชต์ครับ
Yacht Club ครับ
ครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่ครับแล้วก็ insert ขึ้นเลยครับ ตอนนี้ insert ขึ้นแล้ว โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะครับ เราเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับนี่อ่ะแขกรับ
ใช่ครับผมนี่
นี่คือพิธีกรหลักนะครับอ่ะพิธีกรหลักคนที่สองนะครับ
นี่พิธีกรหลัก
จะออกไปแต่คอ
ต้นงิ้วนะครับ ต้นน้องต้นงิ้วนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ต้นไม้เอ้ย
อ่า
ต้นกล้าอะไรไม่ธรรมดา
แต่งตัวเกินไปมากนะครับ
เราเป็นใครเราลูกคุณหนูไฮโซ
อ่านี้วันนี้เรามีคุณวันศิลป์มาด้วยนะครับ นี่ และสาวงามเพียงหนึ่งเดียวอีกแล้วนะครับ
อันนี้เป็น วันนี้เป็นเอ่อเจ้าของเรือค่ะ
เออเจ้าของเรือนะครับ
ของคุณพ่อ
แต่เป็นเรือพายนะครับนี่
เป็นเรือพายนะครับ
ให้ดูชุดก่อนนี่เฮ้ย แล้วกูถ่ายแนวตั้งทำไม มีคนจะไม่ขึ้นนะครับ จน
พี่ขอบคุณมากครับ
นี่นะครับ และพี่เจสกี้ของพวกเรานะครับ นี่นะครับ bye bye ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เรามาดูหนุ่มเหนืออาบน้ำกันบ้างดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวเราให้เห็นนี่ครับ เรา pan ไปให้เห็นครับ เออเออเออนะครับ เออ นี่อ่ะไป เป็นไงบ้างครับวันนี้ เมื่อกี้นี้อยู่บนโซฟาคือคนอื่นล่วงตุ๊บไปหมดแล้วเหลือมึงอยู่คนเดียว
ทำสะใจมาก
ทำไมครับทำไมมันถึงเกาะได้นานขนาดนั้นครับ คุณมี skill อะไรพิเศษครับ
ไม่มีเราเป็นเด็กแว้นก่อน
ไม่ได้จ้า
จบ เราเป็นเด็ก
ฮะ
บอกว่าปีนต้นลำไยเยอะ
แว้นเก่า
โอเคได้เอาใหม่คัดเมื่อกี้ตุ๊บปาทิ้งไปเลย
ทำไมเราถึงเกาะบนโซฟาได้แน่นขนาดนั้นครับ
เพราะว่าเรามีหลักสูตรในการปีนต้นลำไยนะครับ
เออ
จริงเพราะว่าเราปีนทีต้องสี่ห้าเมตรแน่
What? โอ้ย
ข้อมือเราแข็งเป๊กเลย
นี่ดูข้อมืออ่ะดูข้อมือ
ใช้ข้อมือบ่อยไงมึงอ่ะ
ดูข้อมือขนาดนี้ แล้วข้ออย่างอื่นอ่ะ
มัดอยู่มัดไว้ข้างหลัง
เออเออเอออ่ะช่วงขายของนะครับนี่
น้องข้อมือแข็งแรงครับ
น้องเขาข้อมือ
น้องน่าจะแบบเหมือนใช้ข้อมือบ่อย
อ่
ใช่
ในการที่แบบเอ่อทำงานต่างๆในการแบบว่าใส่ปุ๋ยเอ่อฉีดหญ้าหรือแบบ
า ใช่ไหมในสวน เออ
อะไรก็แล้วแต่นะครับน้องก็เลยมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ
ใช่ไหม
ช้าสบู่แค่นี้ถูหีเธอ
เออ พูดไม่หยุดนะครับสโลแกนนี้
ทุกคนดูปากนะ
นั่นแหละครับคำเดียวที่มอบให้มันครับเยี่ยม
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราเขาเรียกว่าลงไปทำกิจกรรมทางน้ำมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อบานาน่าโบ๊ทแล้วก็อะไรวะโซฟาเสี่ยงตาย
โซฟาโซฟา
ได้
ใช่ไหม
แล้วลองลองลองขับเจตสกีเออแต่โซฟานี่คือเสี่ยงตายชิบหายของจริงครับ
เสี่ยงตายใช่ไหม คือมันสนุกนะมันสนุกแต่ว่าคือเขาจะว่าแบบด้วยด้วยความที่แบบเขาแบบเราบอกเขาว่าเราเอาขอแรงๆไงอยากอยากคว่ำอยากคว่ำอะไรเงี้ยอี
เออใช่ ใครบอกขอแรงๆครับอีนี่
อีอีนี่ อีนี่อีนี่แล้วมันไม่ตกด้วยนะคนสุดท้ายก็ไม่ตกพี่ก็บอกว่าโอ้มันแข็งแรงมากเพราะว่าน้องเขามีมือแข็งแรงครับ
ข้อมือที่แข็งแรงเขาใช้ข้อมือเก่งครับก็เราต้องยอมเขาครับ
ข้อมือที่แข็งแรง มึงทำอะไรมาพูดดิ
ปีนต้นลำไยเก่งเราเจอเป็น
เออในก็ดูมือดิใช้ถนัดมือขวาหรือมือซ้ายอ่ะที่แบบแข็งแรงมากกว่ากัน
ขวา
อ๋อน้องถนัดมือขวาครับทุกคน
มือขวานะครับทุกคนถ้าอยากรู้ว่าถนัดมือขวานะครับ
โอเค
ตอนนี้เราอยู่บนเรือ
Once Yachting
Once Yachting
อ่าครับผมเป็น
ครับใช่ก็เป็นสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราในทริปนี้เลยครับก็คือให้เรือพวกเราออกมาแล้วก็ได้ออกมาทำกิจกรรมมากมายเยอะมากมันแล้วมันก็บรรยากาศดีมากด้วย
ครับผม ครับผม อ่า
ใช
อืม่ ก็เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ
private อ่า exclusive นะครับใครที่อยากจะมานะฮะสามารถแบบติดต่อได้เดี๋ยวเราจะขึ้นแบบอ่า
ใช่ติดต่อ เบอร์โทร
เบอร์โทรไว้ที่ของในในในเพจของเราเองนะครับ
และใช่ครับแล้วก็พวกช่องทางต่างๆครับ
แล้วที่สำคัญผมว่ามันใกล้กรุงเทพมากๆด้วยสำหรับคนที่แบบไม่พร้อมที่เดินทางไปแบบโดยเครื่องบินหรือว่าไปไกลๆนะฮะแบบจัดกลุ่ม
ใช่
private เป็นวันเกิดหรือว่าแบบกับเพื่อนหรือกับครอบครัวอะไรต่างๆก็สามารถมาได้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแค่มาทะเลอ่ะแล้วมันรู้สึกมันฮีลใจแล้วยิ่งมากับกลุ่มคนสนิทด้วยมันได้ทำกิจกรรมทางน้ำมันได้อยู่พูดกันมันได้พูดคุยกันอ่ะมันแบบโอ้โห
ใช่ปาร์ตี้อะไรเงี้ย ใช่
ใช่
มันรีแลกซ์มากๆเลยอ่ะ
ใช้คำว่าไงในช่วงที่แบบแต่ละคนก็มีความเครียดเนาะมันเหมือนได้มาปลดปล่อยดีกว่าได้มาหาอีกมุมหนึ่งที่ตัวเองเป็นตัวเองมากขึ้นอย่างนี้คือใส่ใจไม่เลย
อ่า ใช่ อืม
สะใจสุดๆสองคนนี้ตกแต่นี่คือแบบเอาอีกเอาอีก
แล้ว แล้วมันดูสนุกกว่าชาวบ้านเนอะ
มันรู้สึกแบบ
ใช่
ณจุดหนึ่งเราได้พักเนาะแล้วเราได้ไม่เปิดตามองทะเลมองภูเขาเกาะอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีเพื่อนๆอยู่อ่ะมันเป็นจังหวะที่แบบว่าความสุขณขณะหนึ่ง
ดีดีใช่ก็อันนี้แค่แค่วันแรกเท่านั้นเออนี่แค่เป็นวันแรกของทริปพัทยาอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อีกครั้งหนึ่ง
เออก็จริงๆจังหวัดอื่นก็ติดต่อได้จังหวัดอื่นก็ติดต่อได้นะครับอันดามงอันดามันก็ติดต่อ่ได้
อ่า ใช ไม่จำเป็นต้องไปทะเลนะขึ้นเขา
เออ
เขา
เดิน
ขึ้นเขา
ก็ได้ใช
ป่าน้ำตกหรือ
่
เราก็ไปครับ
ว่าแบบอะไรก็ได้ไปได้หมดเลยครับผม
ใช่ใช่ครับก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามวันพรุ่งนี้อีกทีนึง
เรามาถามดาราสาวดีกว่าครับโอ้โห
เออ
โอ้โหย
มีชุดใหม่อ่ะ
ชุดใหม่มาแล้ว
โดนน้ำก็เลยแบบแปลง
ยังไง
วิบวับ
ร่างเป็น
อ่ะ
วิบวับ
เงือก
ชุดที่เท่าไหร่แล้ววันเนี้ย
ชุดที่สามเองโห
เป็นไงครับลูกอันนี้
นางเงือกเหรอ mermaid เหรอ
ลูกคุณหนูเจ้าของเรือนี่ตอนต้นคลิปเป็นไง
อ๋อ
ทุกคนเป็นไงบ้างคะสนุก
ก็ต้องฝากขอบคุณคุณพ่อของน้องเฟิร์สด้วยนะครับที่ช่วยแบบว่าส่งเรือพวกมาให้
ค่ะอ่า จัดแจงอ่า
อ่
พวกเรานะครับอ่า
ใช่แต่จริง
า
ๆ แบบ ถ้าอยู่ได้หลายวันกว่านี้เสียดายมากเลยจะเป็นแบบว่า super yacht
ซุปเปอร์ยอ
อ่าฮะ
เรือแจว
แต่จริงๆถ้าผ้านี้เป็นส้มล้วนก็คือน้องพร้อมบวชนะครับ ทั้งผมเอยอะไรเอยนะ โอเค
สวยปะวะเนี่ยไม่ได้ละ
สวยโยนี่บรรยากาศก็ดีนี่ มางั้นเดี๋ยวลาเราลาบนเรือยอชต์ไปด้วยภาพประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศด้วยนะครับ สวัสดีเช้าวันที่สองครับ หน้าดูเงาแปลกๆนะครับ ไม่มีใครทักเลย
น่าเลื่อมน่าเลื่อม
นี่มันกระจกหน้าเลื่อมใสครับนี่
น่าเลื่อม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า วันนี้เป็นวันพิเศษมากที่ตั้งใจพาตื่นเช้าให้ได้นะ
อืม
เดี๋ยวตั้งใจ
อันนี้คือเป็นลุควันนี้มาในลุคอะไรครับ
ไก่แจ้
ไก่แจ้ นี่นะครับกูว่าเหมือนหัวสับปะรดอยู่นะ นี่ครับ
อ๋อ
มันมันได้นอนเยอะ ท้อเลย เรื่องอาหารไว้ใจเขานะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันนะครับว่าที่ Holiday Inn เนี่ยเขาจัดเสิร์ฟอะไรไว้บ้างนะครับ ก็เริ่มแรกครับ นี่ International Food ครับ Indian Food นะครับ Corner ก็จะเป็นอาหารอินเดียนะครับ เพราะว่าชาวอินเดียก็เยอะเหมือนกัน Japanese food นะครับ อัน Japanese food ยังไงเอ่ย เป็น Chicken โอยาโกด้งนะครับ แล้วก็ข้าวต้มเหรอทั่วไปนะครับไปดูอย่างอื่นกัน
แต่เขาบอกว่าอาหารเยอะมาก
อาหารเยอะจริง อาหารเยอะจริง เพราะว่าต่างชาติเยอะไง
ไม่ดำแล้วอะ
นี่เป็นแบบ smiley pancake นะครับ นี่ อาหารเช้าแบบไทยๆก็โจ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะเริ่มต้นอะไร
สลัด corner สลัดครับ และนี่ครับ โซนเมนูไข่ก็คือเมนูของโปรดของพวกเรานะครับ แก๊งไข่นะครับ แล้วก็กินไข่กันเยอะอยู่แล้ว
โอเคครับ ระหว่างนี้ที่แต่ละคนไปตักอาหารกล้องก็อยู่ที่ผมเอ้ยแต่ว่าเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับที่มาชลบุรีครั้งนี้ในขณะที่พยากรณ์อากาศแต่ละอาทิตย์อะยังเป็นช่วงที่แบบฝนตกพายุเข้าแต่ว่าเรามาแล้วยังเจอแดดกันอยู่ ซึ่งเมื่อวานเป็นการล่องเรือแล้วแบบฉ่ำม่วนเกินนะฮะ ม่วนลำไป แต่ว่าตอนนี้ก็อากาศครึ้มๆหน่อยๆครับแต่ว่าก็ยังมีแดดแฝงๆอยู่เดี๋ยววันนี้เราก็จะมี activity อะไรกันที่จริงอะผมตื่นมาคนแรกสะดุ้งตื่นมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็แบบทุกคนยังคงหลับยังมีความสุขผมก็เลยหลับต่อไปอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ก็คือได้ยินเสียงสวรรค์บอกว่าไปกินข้าวกันเถอะกับบุคคลน้องใหม่ของเราที่เดินเข้ามาห้องไอเราก็ตัดสินใจว่าจะนอนต่อไปทำไมตื่นมาใช้ชีวิตกันดีกว่าก็เลยขึ้นไปบนเตียงไอ้นี่แล้วก็บอกมันว่านอนเหี้ยอะไรเยอะแยะ ออกมาใช้ชีวิตกัน มาเล่นกันเถอะนะครับเราก็เลยถึงได้มีช็อตมานั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาดีๆหน้าตาสดใสนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนอนกันเต็มที่เหลือเกินโอเคครับขอ รับทานก่อนรับทานก่อนรับทานอาหารก่อน
ครับผมยินดีต้อนรับสู่วันที่สองนะครับกับการที่เราอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn ศรีราชานะครับผมตื่นเช้ามาแล้วก็ไป breakfast ครับทานอาหารเช้าพร้อมกันหลายๆคน แล้วก็อุ้ยมีนางเงือกมา
ทีมงานทีมงานสมทบมา
นี่ครับผมก็อาหารเช้าที่โรงแรมดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนถือว่าแบบว้าวเลยมีหลากหลายเป็นอาหารนานาชาตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อกี้มีเหตุการณ์ฝนตกที่ค่อนข้างแบบรุนแรงนิดนึงเนาะ
ใช่
เราก็แบบรอฝนหยุดก่อนเราเราก็เลยลงมาทำกิจกรรมทางน้ำกันนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่เลยครับผมกล่องอะไรขาวๆเนี่ยครับผม
ผลิตภัณฑ์ของเคลียร์นะครับ
อ่า จากวันก่อนนะครับที่ทุกคนได้เห็นว่าเราไปอีเวนต์ของเคลียร์มาแล้วก็เคลียร์ได้เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับผมก็ให้ผลิตภัณฑ์มาในการแบบรีวิวครั้งนี้นะครับเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไรครับผม
ใช่
เปิบนี่นะครับนี่นะครับ ก็มีทั้งแชมพูแล้วก็ตัวเซรั่มก็คือตัว Clear Dinoxidil เนี่ยก็คือสองขั้นตอนครับทำให้ผมดูหนาขึ้น
ใช่
ตัวนี้แชมพู
สำหรับผู้ชายใครที่มีปัญหาแบบผมอาจจะแบบร่วงหรือแบบบางอะไรตัวนี้ก็คิดว่าช่วยได้เคลียร์ผมร่วงหยุดหัวล้าน
เรื่องผมใช่ใช่
อ่า
นี่แฮชแท็กนะครับแล้วก็ Clear Thailand ใช่แล้วก็มี
ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาเขาเรียกว่าเป็น signature ของเขาเลยนะเรื่องการแบบหยุดผมร่วงนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นที่จริงมันจะมีของสูตรของผู้หญิงด้วยแต่
ใช่ ใช่
ใช่
ที่เราได้มาเป็นสูตรของผู้ชายนะครับใช่ครับ
ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นน้ำกันครับแล้วก็เดี๋ยวพอเล่นน้ำเสร็จปุ๊บเราก็จะสระผมด้วยเคลียร์ไดนอกซิดิล
เคลียร์
สระ
เพิ่มความ
สระปุ๊บผมขึ้นเลย
ปึ๊กเลยนะปึ๊ก
หนาปึ๊ก
เอาฟาดที่ท็อปโป๊ะ
เออ
มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นมันก็ต้องให้เขาทำงานก่อน
กูจะใส่มึงเลยวันเนี้ย กูจะใส่คืนแล้ว
เพราะเขาบอกว่าประมาณสิบห้าวันใช้อย่างต่อเนื่องเป็นต้นไป
เออสิบห้าวัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบมึงสระปุ๊บแล้วผมงอกไม่ใช
ใช่เ
ใช่
่
พราะว่านี่ถือว่าเป็น
ใช่
product ที่แก้ไขปัญหาตรงจุดเนาะเพราะว่าวันที่ไปอีเวนต์นะครับเขาเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆเลยที่คุยถึงเรื่องปัญหาเรื่องผมร่วงและผมบาง
อ่า อ่า ใช่เอ๊ะผมคันผมแล้วต้องไปสระผมแล้วเนี่ย
ไป เออรู้สึกแบบอยากไปสระผมแล้วปะ
เออ
แม่ที่คันนี่แหละเขา
เหาเคลียร์ก็ช่วยได้
เอ
อ่า
ไปเอ
อ
อเอาไป
รังแคก็ช่วยได้
ลุ่มลึกถึงหมดนะฮะ
ไปเลยครับ
โกโก้
เรานี้เราพาทุกคนมา ดูวิธีการต้ม ไข่นะครับ
เอาแบบยางมะตูมแบบสุกๆหรือใส่ด้วย
นี่ชอบแบบยามาตูม
ยางมะตูมอ่ะ
ใช่เยิ้มๆนิดนึงเดียวอ่ะ
เมื่อแล้ว รู้สึกว่าซอสรวมกระทะมันเลย เอ๊ะเราอยู่กันละเดียวกันด้วยพี่หาดีไม่พ้นเหรอแต่ซอสกระทะทองแดงเหรอ มาอีกแล้วเหรอ
แวะ station นะครับเล็กต่อไปกระทะทองแดง
Welcome to Hell Big Station
ก็ที่ Holiday Inn ศรีราชาแหลมฉบัง นอกจากมีสระว่ายน้ำแล้วมีห้องอาหารแล้ว ยังมีบ่อออนเซ็น ให้ได้มาแช่ด้วยครับทุกคน
ใช่ ห้องข้างๆก็จะเป็น steam ครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปลอง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไปยิมมาแล้ว ยิมที่นี่ดีมากเลยอะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเครื่องเล่นแบบโอ้โหครบมากๆเลยอะแนะนำเลยครับ ใครที่อยากมาพักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพนะ ก็ Holiday Inn ครับผม มีครบทุกเอ่อกิจกรรม
ใช่ก็คือมามาโรงแรมอะแทบไม่ต้องไปไหนแล้ว
อืมเซเว่นก็อยู่หน้าโรงแรม
เออมีร้านปิ้ง
ใกล้มาก
มีร้านปิ้งย่างอยู่ตรงนี้ด้วย
เออ
ใช่แล้วตอนนี้ก็เหมือนเดิมเป็นเช่นเดิมครับที่เราทำงานกันสองคน
อ่าฮะ
เหมือนเดิม
ทีนี้ก็ relax ครับเดิน
อันนี้ก็ relax เกินนะครับก็
กลางกลางคืนเอเนจีเยอะแล้วมึงอะ
มัน feel ดีมากเลยมัน relax มันผ่อนคลาย
เอา สำรวมไปหนู
นะครับ ก็ถือว่าฟินมาก
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราตกระกำลำบากด้วยกันมา สอง วันนะครับ เจอแดด เจอลม เจอฝน เจออากาศ ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บใหม่ ผิวหน้าก็เริ่มแห้งกร้านครับ ดังนั้น ทาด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 า มาร์กหน้ามนทาครับผม อ่ะ ให้ดูกล่องก่อน อ่า เป็นจังสี่เด้ โอเค เรามา unbox ก่อน ในกล่องก็จะมีมาร์กอยู่ ห้า ชิ้นนะครับ โอเค เรามาเริ่มใช้กันเลย ใช้แบบ real ๆ อ๋อ แล้วก็นี่ครับ ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของมนทานะเขาก็จะคือเขามีคาถามาให้เพราะว่ามาร์กหน้าเขาเป็นมาร์กหน้าที่ลงยันไว้ นี่นะครับมาร์กหน้ามนทานี่ ทองคำทอง ทอง ทองทองทอง แล้วก็จะมีนะครับนี่ตามเห็นอ่ะมาก็มาก่อนใส่ก่อนเป็นอย่างนี้ แผ่นเป็นอย่างนี้ ใส่ไปปุ๊บ
โอ้ดูมีสง่าอ๋อยัง
ยังยังกูกำลังมาเนี่ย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 คือในเนื้อเขาอ่ะก็จะมียันต่างๆอยู่เก้าจุดตึกตึกตึกหลักๆก็คือนี่ครับ
ยันมหาเสน่ห์
เออ
เมตตามหานิย
เออ
ม แล้วก็มาเขาเรียกมีบ่อนอ่าบทเกริ่นก่อนนะครับเออ
เอ อนี่เขาก็จะบอกว่ามีสวด
ใช่
ประมาณ สามถึงสี่สิบ นาทีนะครับบริกรรมคาถาไปแต่ว่าก็จะมีบทเกริ่นต่างๆก่อนก็คือในบทเกริ่นต่างๆปุ๊บในระหว่างมาร์กหน้าไปก็เหมือนได้ทำสมาธิดึงดูดพลังงานนั่นนู่นนี่
เออ เออ เอาจริงมันแบบเหมือนเขาเรียกว่ามันเป็นแบบเป็นการบำรุงหน้า แล้วมีกุศโลบายทางความเชื่อ
ใช่ ใช
เอ่อประมาณนั้นแหละ
นะครับ
ไม่อยากให้หลายคนมองว่าเออพอใช้แล้วมันต้องแบบมีคู่มันต้องแบบมีเสน่ห์อะไรแบบแบบขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าสินค้าเนี้ยมีการแบบปลุกเสกพิธีกรรมอย่างจริงจังอย่างจริง ๆ นะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขียนลายอะไรแค่นั้นไม่ใช่อืม
เมื่อเช้าพูดไปแล้ว ของแท้ใครอยากรู้ต้องลองนะฮะมาร์กหน้ามนทานะครับ
อยากทำ challenge อ่ะ
อะไรอีก
หนึ่งเดือนกูจะมีคู่ไหม
คนเมืองห้องห้องหัวเขาได้มาแค่ง่าย
<laughs>
นี่โอเคก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะขอเวลาสักสามสิบสี่นาทีบำเพ็ญทุกขกะ
นอน
เออ ไปทำการสวดมนต์ภาวนาดึงพลังงานดีๆมาก่อนนะครับเพราะรู้สึกว่านี่ขนาดคนใกล้ตัวก็เริ่มมาละแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องห่างๆหน่อยนะฮะ
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเคเลยครับเดี๋ยวเจอกัน ใบเข้าไปเนี่ยเออเข้าละ
เขา เราทำไมครับ เราก็มั่นใจไงเอาล่ะทำไมเราเหลือกันอยู่สองคนครับ คุณต้นกล้า
เพราะว่าเราทั้งสองต้อง
กลับก่อน
ใช่เพราะว่าต่างคนต่างมีธุระที่ต้อง รีบไปจัดการกันต่อนะครับ
ใช่
แล้วก็สภาพผมคือ มัน
เมื่อคืนนอนกี่โมงครับ เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยแล้ว
ตีสี่ครับ
เพราะพี่หลับไปก่อน
ฟังเสียงฟังเลยหวัดแดดเลยครับหนัก หนักมาก โอ้โห
ก็ดีก็นานๆลงมาทีก็ใช้ให้คุ้ม
เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนุกมากครับล่องเรือช่ำ
เนาะได้ทำอะไรเยอะมากตั้งแต่วันแรกก็ไปลงไปลงเรือกันอะไรเงี้ยแล้วเรือสวยมากเนาะของ
จริง
Once Yachting เนาะก็ต้องขอบคุณแบบพี่ๆเขามากเลยแล้วแบบพี่ๆทุกคนบนเรือก็ดี
ใช่
แบบ
ดูแลดีมากเลย
เออดูแลโคตรดีเลยแล้วคิดถึง moment บรรยากาศสวยๆบนเรือหมดเลยเนาะแล้วรูปที่ออกมาทุกคนก็คงเห็นแล้ว
ใช่สวย
ว่ามันสวยมาก ก็วันที่สองเนาะก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็ตื่นมาก็เที่ยวเล่นทั่วไปปกติแล้วก็ไปกินยำ
ใช่ครับ
ไปกินข้าวไปกินยำกันซึ่งไกลมาก
ก็พอดีทีมงาน request เนาะว่าอยากกินแถวพัทยาก็ต้องไปกัน
เออทีมทีมงาน request เราก็เลยโอเคไปกันนะครับ
ใช่
แล้วก็มีเล่นน้ำนิดหน่อย แล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ ของพวกเราด้วย
ใช่ครับ
อีพี นี้ก็มี สอง ตัวนะครับ ก็คืออันแรกก็คือเคลียร์นะครับ ก็คือยาสระผมนะครับสำหรับ ลดผมร่วง
ใช่
ซึ่งมีสารแบบ minoxidil ก็จะช่วยในการแบบลดอาการผมร่วงได้ แล้วก็มีตัวเซรั่มด้วยต้องใช้คู่กันเป็นสอง step นะครับ เป็นแชมพูแล้วก็เป็นตัวเซรั่ม อ่าแล้วอีกตัวหนึ่ง
ก็คือมาร์กหน้าของโอทานะครับมาร์กหน้าสายมูเราที่แบบใครที่แบบกำลังมองหามาร์กหน้าที่ต้องการจะเสริมดวงเสริมอ่าเขาเรียกนะ
สง่าราศีเออ
ใช่นะเมตตาต่างๆก็คือมาร์กหน้าที่ตอบโจทย์นะครับมาร์กหน้าไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยทำสมาธิไปด้วยก็ถือว่าเพิ่มความปังครับผม
ใช่ จริง ๆ เราไม่ได้มองว่างมงายนะทุกคน เรามองว่าอะไรรู้ปะจังหวะที่เรามาร์กหน้า
เออ รู้ไง
สมมติเลยมันคือจังหวะที่เรานิ่งเว้ย เราสงบพอดี
ใช
แล้วเราใช้จังหวะนั้นนะในการเหมือนสวดอะไปด้วย
่
มันก็ยิ่งมีสมาธิเข้าไปอีกอะไรเงี้ยก็ลองหาซื้อกันมาครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะติดช่องทางการติดต่อไว้นะครับ โอเค
ใช่ครับ
สำหรับทริปนี้พัทยาศรีราชา ก็ต้องขอลากันไปก่อนเพียงสองคนเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเขายังไม่ฟื้นกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะมีโอกาสได้ไปไหนอีกไหมครับเนี่ย
ยังมีอยู่ครับครับ
ยังมีอยู่
แววแววมาแล้วตั้งแต่วันแรกที่เจอกันปุ๊บมาเลย
ตอนนี้ไม่มี choice ไม่มี choice อยู่ก็คือหนึ่งพะงันนะครับสองเขาใหญ่
เออ ใช่สองที่
เออสองที่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นที่ไหนหรือจะไม่ใช่สองที่นี้เลยก็เป็นไปได้
ก็ถูกดี
ก็รอติดตามดู
แต่ก็น่ากลัวทุกทริปเลย
โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ